สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Un viaggio in Piemonte นะคะ วันนี้ทางรายการ Un viaggio in Piemonte ของเราพาทุกท่านมาอยู่ที่เมืองโตริโนค่ะ เมืองโตริโนหรือตูรินนั่นเองนะคะ สมัยในอดีตนั้นเมืองตูรินเป็นเมืองหลวงของประเทศอิตาลีค่ะ ซึ่งมีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจมากไม่ว่าจะเป็นทางด้านสถาปัตยกรรมสิ่งก่อสร้าง รวมถึงประวัติที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยเราด้วยนะคะ อาอีกไม่กี่วันค่ะที่เมืองตูริน จะมีงานสงกรานต์ซึ่งทางชมรมชาวไทยแคว้นเปียมอนเต้ของเราร่วมมือกับพี่น้องชาวไทยในเขตภาคเหนือนะคะ ที่สนใจนะคะร่วมกันจัดงานเพื่อให้พี่น้องชาวไทยและก็ชาวอิตาลีนะคะ มาร่วมงานกันมาสืบสานประเพณีวัฒนธรรมกัน และก่อนที่เราจะไปเที่ยวชมเมืองนะคะ ดิฉันขอ แนะนำไกด์กิติมศักดิ์ที่จะมาเป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้ขอเชิญค่ะ สวัสดีค่ะแนะนำตัวเลยนะคะ
สวัสดีค่ะดิฉันอาริยาวานมนตรีค่ะ เป็นคนไทยที่อาศัยอยู่ที่เมืองตูรินนี้ เก้า ปีแล้วค่ะ
ค่ะคุณอาริยาวานมนตรีขออนุญาตเรียกว่าพี่เย็นเลยนะคะหลายๆท่านคงจะรู้จักกันแล้วพี่เย็นมีอะไรที่จะแนะนำในการท่องเที่ยวเมืองโตริโนบ้างคะสถานที่สำคัญ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ วันนี้เราจะพาไปชมปาลาโซ เรอาเรนะคะซึ่งเป็นพระราชวังของกษัตริย์ตระกูลสวอยานะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปาลาโซมาดามาเป็นพระราชวังสำหรับพระราชินีนะคะ แล้วก็
พระราชินี
มูเซลอียิปต์เเป็นพิพิธภัณฑ์ของอียิปต์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นอันดับใหญ่เป็นอันดับสองของโลกค่ะค่อนข้างมีชื่อ
โหใหญ่เป็นอันดับสองของโลกเลยนะคะ คิดว่าน่าจะน่าสนใจมากพอสมควรนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าสถานที่ต่างๆมีความสำคัญและก็มีความเป็นมายังไงนะคะไปติดตามกันเลยค่ะ
La Città Metropolitana di Torino หรือมหานครตูริน หรือโตริโน เป็นชื่อใหม่ที่ใช้เรียกเมืองโตริโน จากเดิมที่เรียกกันว่า La Provincia di Torino หรือจังหวัดโตริโนนั่นเองค่ะ ซึ่งก็เหมือนกับหลายๆเมืองใหญ่ในอิตาลีที่มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกัน เริ่มมีบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสิบห้า มหานครโตริโนนี้มีเขตอำเภออยู่ภายใต้การปกครองทั้งหมด สามร้อยสิบหก อำเภอ ทิศเหนือติดกับหุบเขาออสตา ทิศตะวันออกติดกับจังหวัดเบียลล่า เวเชลลี อเลสซานเดรีย และอาสติ ทิศใต้ติดกับจังหวัดคูนิโอ ส่วนทิศตะวันตกติดกับเขตแดนประเทศฝรั่งเศสค่ะ มหานครโตริโนนี้มีแม่น้ำโป ซึ่งเป็นแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอิตาลี ไหลผ่านตัวเมือง ซึ่งทำให้มหานครแห่งนี้มีความสดชื่นและก็อากาศบริสุทธิ์ตลอดทั้งปี โดยเฉพาะหน้าร้อนค่ะ รอบๆสองฝั่งแม่น้ำก็จะมีผู้คนออกมาเดินเล่น พักผ่อนหย่อนใจตามสวนสาธารณะต่างๆสำหรับประวัติก็มีมาตั้งแต่ก่อนสมัยคริสตศักราช ซึ่งเคยตกอยู่ใต้การปกครองของอาณาจักรโรมันโบราณ ในศตวรรษที่ สิบหก ได้กลายเป็นที่พำนักหลักของราชวงศ์ซาโวยา ซึ่งเป็นราชวงศ์หนึ่งที่มีความมั่งคั่ง และก็รุ่งเรืองในทวีปยุโรป ในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบกษัตริย์คาร์โล เอมานูเอเล่ที่หนึ่ง ได้ทำการปฏิรูปการเมือง สร้างถนน ปราสาท ที่ทำการราชการมากมาย ที่ยังดำรงไว้จนถึงปัจจุบันนี้ กษัตริย์องค์แรกคือ วิตโตริโอ เอมานูเอเล่ที่สอง เคยพำนักอยู่ในเมืองนี้ เมืองครั้งที่อิตาลีทำการรวบรวมประเทศขึ้น ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพัน แปดร้อยหกสิบสี่ โตริโนคือเมืองหลวงของประเทศอิตาลี ปัจจุบันเป็นเมืองท่องเที่ยวและก็เมืองอุตสาหกรรมสำคัญทางภาคเหนือของประเทศอิตาลี ซึ่งมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามามากมาย เพื่อเข้ามาชมปราสาท พิพิธภัณฑ์ที่น่าสนใจต่างๆ เช่น พิพิธภัณฑ์อียิปต์ พิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับผ้าห่อศพพระเยซู และก็หอคอยสัญลักษณ์ของเมืองโตริโน
ใช่ที่ตรงนี้ใช่ที่เขาเรียกว่าปอร์ตาปาลาตินาหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ นี่คือปอตาปาลาตีนะซึ่งเป็นประตูของตั้งแต่สมัยโรมันนะคะเป็นสถานที่เก่าแก่อีกที่หนึ่งของโตริโนนะคะ
ใช่ไหมคะเป็น อ๋อ ค่ะ แล้วนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวก็คือเขาก็จะแวะผ่านมาถ่ายรูปมาดูมาดูความเก่าแก่ถึงสถาปัตยกรรมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่านี่เป็นสถาปัตยกรรมเก่าแก่ตั้งแต่สมัยโรมันนะคะเป็นที่มีชื่อเสียงของโตริโนอีกที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่อนข้างที่จะสะดวกนะคะ ที่มามาถึงนี่ก็คือนั่งรถไฟเดินแล้วก็เที่ยวรอบเมืองได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้อยู่ด้านหน้าดู ดูโอโมของเมืองโตริโนนะคะ ซึ่งเป็นที่เก็บผ้าห่อศพพระเยซูหรือที่เรียกว่าซินโดเนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจะเปิดให้เข้าชมทุก ห้า ปีนะคะ จะมีนักท่องเที่ยวจากทุกมุมโลกนะคะ ที่นับถือศาสนาคริสต์มาเที่ยวชมผ้าห่อศพพระเยซูนะคะ ซึ่งเป็น สองพันห้าร้อยสิบหก นะคะ แล้วก็
ค่ะ ปีนี้เลยนะคะ
เป็นเมืองอันดับสามที่น่าท่องเที่ยวของยุโรปในยุโรปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แสดงว่านี่เราก็โชคดีมากเลยนะคะ ได้มาอ่าท่องเที่ยวในวันนี้
ค่ะ
คือผ้าห่อศพพระเยซูนี่ก็คืออยู่ด้านในใช่ไหมคะ ทุกๆห้าปีแล้วปีนี้เขาเพิ่งเปิดให้ดู
ใช่ค่ะ ปีนี้เพิ่งเปิดให้ดูเมื่อเดือนพฤษภาคมนะคะ เปิดให้ดูทั้งหมด สามเดือนนะคะ
ค่ะ เดี๋ยว
ดูโอโมดิโตริโน หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Cathedral of San Giovanni เป็นสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของมหานครโตริโน ใช้เป็นที่เก็บผ้าที่เชื่อกันว่าเป็นผ้าห่อศพของพระเยซู ซึ่งเป็นวัตถุมงคลในคริสตศาสนาที่สำคัญที่สุดอีกชิ้นหนึ่ง หรือที่เรียกว่า ลาซานตาซินโดเน่
คือเปียสคาริยาโนนะคะ ซึ่งเป็นเปียสที่สำคัญ อันนี้เป็นตึกรัฐสภาเก่าของอิตาลีนะคะ
ค่ะ
โอเคเราตามเข้าไปดูข้างในนะคะสวยงามมาก
ค่ะ
และก็ที่ถัดไปตรงนั้นคือพิพิธภัณฑ์อียิปต์นะคะ ซึ่งใหญ่อันดับสองของโลก โอเคค่ะ เราไปชื่อร้านอาหารเดนคัมเดี่ยว ซึ่งเป็นร้านอาหารที่มีชื่อเสียงประจำเมืองโทริโนนะคะ เป็นร้านอาหารเก่าแก่ ที่เกิดขึ้นมาพร้อมตั้งแต่สมัยราชวงศ์นะคะ อันนั้นก็เป็นกาแฟซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของร้านเดนคัมเบียร้านกาแฟชื่อว่า
ฟาร์มาเชีย
ฟาร์มาเชียค่ะ
ร้านนั้นใช่ไหมคะ ชื่อแปลกนะคะ ปกติฟาร์มาเชียแปลว่าร้านขายยาแต่ <laughs> ทำเป็นร้านอาหาร โอเคค่ะ ตรงนี้
ต่อไปเราจะพาไปชมมามูเซเรอาเลยนะคะ ซึ่งเป็นปาลาโซเรอาเลย
ค่ะ ค่ะ
เป็นพระราชวังของพระมหากษัตริย์
ซ
ตระกูลซาบอยานะคะ
ซาบอย่านะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็คือสมัยก่อนก็คือจะเป็นที่ประทับ
ค่ะที่ประทับของราชวงศ์ค่ะ
ของราชวงศ์นะคะ ค่ะ
ปาราโซเรียเล่ หรือวังเก่า เคยเป็นที่พำนักของกษัตริย์หลายพระองค์ในราชวงศ์ซาโวยา สร้างในสมัยศตวรรษที่ สิบเจ็ด เป็นศูนย์กลางของมหานครเลยก็ว่าได้ เพราะเชื่อมต่อกับถนนโป ถนนโรมา ถนนการิบาลดี และถนนเปียโตรมิกะ ซึ่งสามารถเดินไปเที่ยวชมสถานที่สำคัญต่างๆอีกหลายที่ได้ค่ะ
คือปาลาโซมาดามานะคะ ซึ่งเป็นพระราชวังสำหรับประทับของพระมหากษัตริย์และเครือญาตินะคะ หรือพระราชวงศ์ของกษัตริย์อิตาลีนะคะ ซึ่งปัจจุบันได้ปรับปรุงเป็นมิวเซียมนะคะ เป็นพิพิพิธภัณฑ์ วันนี้ปิด
ก่อนหน้าที่จะกลายมาเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ ในครั้งอดีตเป็นเพียงการสะสมของเก่าของกษัตริย์ตระกูลซาโวยา ซึ่งกษัตริย์คาร์โลเอมานูเอเล่ที่สาม ได้มาจากนักโบราณคดีที่นำมาจากประเทศอียิปต์หลายต่อหลายชิ้น จนทำให้โตริโนกลายเป็นศูนย์กลางของสะสมของเก่าที่มาจากประเทศอียิปต์ สืบทอดต่อมาจนถึงกษัตริย์คาร์โลเฟลิเช่ก็ยังหลงไหลสะสมของโบราณที่มาจากประเทศอียิปต์ทำให้จำนวนชิ้นส่วนต่างๆได้เพิ่มมากขึ้น มากขึ้น จนกระทั่งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ได้รวบรวมและจัดให้เป็นพิพิธภัณฑ์อียิปต์เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน และพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็เป็นสถานที่ที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลก รองจากพิพิธภัณฑ์ของประเทศอียิปต์ค่ะ
นะคะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเมืองตูรินเป็นพิพิธภัณฑ์หนังนะคะพิพิธภัณฑ์หนังที่ใหญ่แล้วก็มีชื่อเสียงของที่นี่นะคะเป็นที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของตูรินนะคะ อ่าแล้วจะมีหอคอยนะคะขึ้นไปด้วยลิฟต์ก็จะมองเห็นทิวทัศน์ของเมืองตูรินทั้งเมืองค่ะ สวยงามอะค่ะโอเคเราจะพาไปดูข้างในบรรยากาศข้างในกันนะคะ
ค่ะตามกันไปเลยค่ะ
สำหรับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและมหานครโตริโนแห่งนี้ ในครั้งอดีต พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งเป็นปีแรกในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัฐบาลสยามได้ร่วมฉลอง ห้าสิบ ปี แห่งการสถาปนาราชอาณาจักรอิตาลี โดยได้จัดส่งนิทรรศการไปร่วมงานแสดงในงานนิทรรศการนานาชาติ หรืองานมหกรรมโลกณเมืองตูริน ประเทศอิตาลี การเตรียมการในครั้งนั้นเริ่มมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงตอบรับเข้าร่วมงานและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้สมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธสยามกุฎราชกุมารเป็นองค์ประธานจัดนิทรรศการในต่างประเทศ อีกทั้งทรงมอบหมายให้กระทรวงโยธาธิการออกแบบอาคารนิทรรศการเป็นกรณีพิเศษ เหตุการณ์ครั้งนั้นสะท้อนถึงความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างประเทศไทยและประเทศอิตาลี อีกทั้งยังแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าและความทันสมัยของสยามประเทศในยุคนั้น ศาลาสยามเป็นหลักฐานที่แสดงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างประเทศไทยกับประเทศอิตาลี ซึ่งออกแบบโดยสถาปนิกอิตาเลียน ชื่อมาริโอ ตามาโญ ซึ่งความงดงามของศาลาสยามนี้ดึงดูดความสนใจของผู้เข้าชมหลายล้านคนที่มางานแสดงสินค้านานาชาติที่เมืองโตริโน
บ้างไงกันคะสำหรับบรรยากาศเมืองโตริโนน่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะต้องขอขอบคุณคุณอาริยาวานมนตรีมากเลยค่ะที่วันนี้มาช่วยเป็นไกด์นำเที่ยวเมืองตูรินให้เราได้ชื่นชมกันนะคะให้ความรู้แล้วก็ข้อมูลต่างๆมากมายสำหรับเทป Un viaggio in Piemonte ตอนเที่ยวเมืองตูรินของเรายังไม่จบเพียงแค่นี้นะคะเทปที่สองเราจะพาท่านผู้ชมไปบุกงานสงกรานต์ของทางชมรมชาวไทยในแคว้นเปียมอนเต้ของเรานะคะติดตามชมกันได้นะคะเทปสำหรับวันที่ สิบ เมษายนอีกไม่กี่วันนี้นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันวัชราพรสิริวนาพร้อมกับคุณอาริยาวานมนตรีต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ